เป็นไงคะ
อันนี้นุ่งผ้าขนหนูออกจากห้องน้ำมา
โอ้ยชุดแซ่บให้เกียรติผ้าทวีตแบบชาแนลด้วยค่ะ ตรงนี้แต่คือไม่ใช่ของชาแนลนะ ประเด็นก็คือว่า F ชุดน้องมา เอาเข้าเครื่องซักแบบอบร้อน พออบออกมาเสร็จน้องก็คือจากตรงนี้ขึ้นมานี่น้องโฮดน้องก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งปกติเจิน Don't คายเนี่ยนะคะ จะมี station เดียว เพราะว่าเราเป็นแม่ครัวคนเดียวในที่นี้
การที่คุณแต่งตัวสวยมาทำกับข้าวเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่าคุณทำกับข้าวอร่อยนะครับนายเจิน
แล้วยังไง
วันนี้ผมเลยอยากจะขอท้าคุณมาทำข้าวแข่งกับผมครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็ง มึงกวนตีนกูไม่พอแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือต้องมาท้าแข่งท้าดวลเงี้ยเหรอ
ให้เรารู้ไปเลยว่า ใครเป็นที่หนึ่งในการทำกับข้าวในออฟฟิศนี้ คือวันนี้แค่อยากลอง challenge ดูอยากลองฝีมือนายดูว่าแบบสมมติถ้าทำอาหารในเมนูเดียวกันกับลูกน้องเนี่ยใครจะอร่อยกว่ากัน
คุณจอยคุณอยากร่วมอยู่ในศึกครั้งนี้ไหมเดี๋ยวผัดเสร็จปุ๊บจะเอา2จานไปให้พี่ชิม ถ้าพี่เดาถูกว่าจานไหนของใครทำเทปหน้า พี่ลอยตัว แต่ถ้าเกิดว่าพี่เดาวันนี้ถ้าพี่ชิม2จานนี้แล้วพี่เดาผิด เทปหน้า พี่ลงมาชิม
เมนูเป็นเมนูอินเตอร์เมนูหน้า
มิลเชคมิลเชค
เมนูหน้าเมนู
ใจกูไม่ดีเทปหน้า ใจกูไม่ดีแหละเมนูอะไรมึงบอกมา
อุ้ยเป็นแนวเป็นแนวอาหารอินเตอร์ฝรั่งมิลเชคอินเดีย
ฝรั่ง พวกมึงเรื่องมากมากเลยอีเมนูหน้า แล้วจะให้กูเล่น จริง
เดี๋ยวดูน่ากินมากครับผมดูเล็บแล้วโอ้ยแม่งแบบมิลเชคแม่งฟูเต็มถ้วยเลยอะ
ฟูเลยฟูเลย อย่างฟูเลย
ก็คือให้เขาทายนะ
ถ้าเขาทายถูก เรากิน
เขาทาย
ถ้าเขาทายผิด
เขากิน
เป๊ะไปดิว
และเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้เมนูอะไรนะ
สามชั้นผัดกะปิ
โอเคเราเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยเหรอแล้วทำยังไงรู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
หรือต้องอันนี้เราบอกได้ไหม
อะไรนะ
บอกได้แล้วงั้นเราบอกมันก็
หรือให้รู้หรือให้ไม่รู้สูตรใครสูตรมันมึงจะทำยังไงก็ทำกูทำยังไงก็ทำ
เอาเลยไปถึงกันก็ได้
มึงเริ่มก่อนดิ
กูทำมีคนลอกกันบ้าน
ได้กูเริ่มก่อนก็ได้
มึงเริ่มจากซอยหอมเหรออ้าวกูก็ซอยหอม
คือลอกกันบ้านไง
ไม่ได้ลอกบังเอิญว่าทำเหมือนกันเฉย
เฮ้ยอะไรอ่ะขโมยทำไมอ่ะ
ๆไม่ขโมยเอ้ามึงเห็นมึงซอยเสร็จแล้วไง
เอาเขียงไปริมนู้นเลยได้ป่ะ โอเคได้ต่อไป ตามมา ซอยหน่อย
ไม่ใช่
เอาไม่ทำตามเหรอ
กูไม่ได้ทำตามทุกอย่างหรอกนะ
ได้เอาหม้อไว้ทำอะไร
นั่น
ซอยเพื่อเนี่ย
กูจะใช้คนเดียวให้หมด
โหตั้งสไกลด้วยได้งั้นหมูไม่ต้องซอยนี่หมูเก็บไว้คนเดียว หมูเดียวไม่เอาไม่เอาหมูกูเก็บไว้
มึงเครียดจังอะแหมตอนกูทำนะทำมาเป็นพูดโน่นพูดนี่คำถามเยอะมึงสร้างคอนเทนต์ด้วย
เออใช่ใช่ใช่
มันทำเงียบๆได้ยังไง เอ้ยอะไรวะ
เอาไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยเดี๋ยวขโมย
โอ้โห
โหนี่กูยังนึกไม่ถึงเลยนะล้างหมูเหรอยังไม่ได้ล้างเลยเหรอล้างมายัง
ฉีก ตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกออกมา ฉีกใส่อย่างเงี้ย
คือฉีกแล้วหั่นก็ได้
อะไรอะไรอะไรมึงทำอะไร
ล้างมือล้างมือ
แกอีเหี้ย
ล้างมือล้างมือ
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนพี่มึงน่ากลัวมากไอ้เจ๊
ไม่ได้เหรอ
ยาวไปยาวไป โอ้โหสามบังโฟเรโก้จริง
โอเคพร้อม
กะปิไปไหนอะ กะปิไปไหนเก็บเดี๋ยว
เอาบอล
กูต้องเอากะปิส่วนตัวมาผัด
งั้นเอาไปเลยกูให้กูทนดูภาพนั้นไม่ได้
ให้มันต้องอย่าต้องให้ขู่นะ
โอเค
กูยังไม่รู้ว่ากูจะเริ่มต้นจากอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
กูยังไม่รู้ด้วยว่าวัตถุดิบที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยมันคืออะไรบ้าง
อะไรกูคิดว่าถ้าจะให้มันหอมต้องคั่วกะปิก่อน
เฮ้ยแต่มันก็มีความหอมมาหอมกะปิอยู่นะ
ไปเลยเนาะ
ปิดก่อนดีกว่า นี่แล้วก็ใส่ไปซอยไปใช่ป่ะ
พักทีหนึ่งไหมอ่ะ
พี่เปิดอะไรพี่ไม่เปิดเตา
ไม่เมื่อกี้มันใส่เครื่องปรุงมันเปิดตามไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้หมูไหม้
อ๋อ
อะไรนะ
อันนี้สีกะปิใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ เป็นไงบ้างครับ คืออะไร
เฮียไม่ค่อยดี
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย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 มันเริ่มกลมกล่อมแล้ว
ได้เสียงยังครับพี่
ได้แล้ว
ได้เสียง
ใกล้ไหม้แล้ว
ทำไมของมันดูแห้งกว่าของเรา
ขอจานหน่อยค่ะ ไปขึ้นเลยเลิก
ไม่ชิมด้วย
ไม่ชิม
เราวัดกัน
วุ่นวายดีว่ะชอบ
เดี๋ยวชิมนะชิมนะชิมเดี๋ยวลองชิมดู
หมดเลยจ้ะ
ดี
วิน่ากินนะ ของพี่เกดอ่ะ
โอ้โห
เอออร่อยเหรอ
ร้อน
เค็ม
กูให้ชิม
อันนี้คือ ต้องทุบไหม
จืดไปเหรอ
ใช่ผมว่าจืดแล้วกลิ่นกะปิแรง
ทุบให้มันเผ็ดอะพี่มันไม่มีรสชาติของผม
ไม่อร่อยโทษพี่เกดเลยนะ
ไม่ได้เสิร์ฟไหม หมดแล้วมั้งกินอ่ะ
กูว่ากูชอบนะกูว่าพอดีแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฉันว่ากินกับข้าวมันก็พอดีอ่ะ ฉันว่านะฉันว่า
พอเลิศค่ะ
เฮ้ยอร่อยแล้ว
โคตรเลิศค่ะนี่
เฮ้ยอร่อยเลยเลยอ่ะ
เลิศค่ะ
ฉันว่ากินกับข้าวมันก็พอดี
เก่งมากค่ะ
ไปตามพี่จอยมาค่ะ
ไปเลยไป
วางหรอก
ใช่เดี๋ยวนี้มากดิ
พูดอะไรวะ
เราจะไปดูหัวหน้ากันครับว่าเขาทำอะไรอยู่ หัวหน้าครับ
ว่า
เชิญลงไปชิมอาหารด้านล่างเลยครับ
เย็ดเค
เขากำลังทำงานกันอยู่
เออเห็นปะเนี่ยกูตัดงานอยู่
รายการเขากำลังจะ
ไม่มีออนไม่มีออน
โหคน รอดูกันเป็นล้านโอ้โห พวกคุณมาทำอะไรพวกคุณมารบกวนการทำงานเหรอ
ไปไหมครับขอ
ตอนนี้หัวหน้ากำลังแบบว่า
เดียวเดียว
ยุ่งอยู่ใกล้เวลาออนแล้วก็ต้องรีบตัด ไม่มีเวลาให้ลูกน้องเลย
บางทีก็น่าน้อยใจ
น้อยใจ
เชิญครับ
มึงนี่มันงานมึงไม่มีไงไอ้ฟิว
เมนูวันนี้คือหมูสามชั้นผัดกะปิ ดูจากหน้าตาแล้วเป็นไงคะ
อันนี้เจิน อันนี้เก็บ
เพราะอะไรอ่ะ
มันสีมันเข้มอ่ะจะมันซับชอบใส่เครื่องเยอะๆอ่ะ
หัวหน้าคิด
คิดดี
ไม่แล้วก็แบบพริกยาวไม่ละเอียดเลยนี่ใครเนี่ยอีบ้า อีเกตมึงแน่เลย
ทำไมเขาใส่
บางทีเขาอาจจะหลอกก็ได้
เพื่อการตกแต่งสวยงามไม่ได้หรอ
เออไม่อันนี้เป็นลูกโดดที่ใส่โยนลงไปเว้ยไม่ได้ผัดถ้าพี่ชิมรสชาติพี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ฝั่งนั้นน่ะไม่ค่อยตามเล็บเท่าไหร่พี่
ทำไมอ่ะ
คือถ้าตามเล็บมันต้องเป็นน้ำน้ำอย่างนี้เว้ย
มึงอย่าออกตัวดิ
อร่อยดีนะเข้มข้นมากเลย อ๋อเจอแหละจะมันชอบทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ กูทำดีที่สุดแล้ว เอาดี
เจิน เก็ต มั่นใจ
คิดว่าจานไหนเป็นของใครแล้วให้ยื่นเอาจานนั้นให้คนนั้นถือ
พวกมึงทำลายความมั่นใจกูลงเรื่อยๆ
เราต้องมั่นใจในตัวตนของเราสิเอาเลยมาเอาเลย
ไอ้เหี้ยกูจะผิดเหรอ ไม่ผิดหรอก ไอ้เจนต้องหน้าทำนี้
คิดดีๆนะพี่นะ
มั่นใจนะเอางี้ให้เลือกสุดท้ายจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน1 2
ไม่เปลี่ยน
กูตั้งใจทำมากเลยมึงอ่ะเนี่ยพอกูทำออกมาไม่ดีเขาก็
ไม่เปลี่ยนนะ
เหนื่อยแทบตาย
มึงเฉลยเลย
เฉลยนะและจานของกูก็คือ ถูกต้อ
ไอ้ ใจคือแบบอะไรของมึงวะเนี่ย
ไอ้สัตว์ดูออกได้ไงอะ
กระบอก
ไม่ได้นึกว่าพี่จะทายผิดนะเนี่ย
ไม่อันนี้มัน
อะไรอะ
รสชาติมันเข้มข้นนะเว้ย
อันเนี้ยมันหน้าตามันถูกต้อง
หน้าตามันถูกต้องอันเนี้ย
ไอ้เฮียนี่อย่างกับหมูผัดพริกไทยดำมึงก็อย่างกับไทยถูกอีพี่จอย
เทปหน้าทำอะไรนะ
ไปเนื้อเข้าไปกินเนื้อไปสนุกเลย
โอเค
ไม่ใช่สติพูดดิ
ไปสนุกเลยเทปหน้า
เดี๋ยวลองมาดู
เทปหน้าทำอะไรนะ
เทปหน้าในเมื่อพี่จอยทายผิดเทปหน้า
ใคร
อ๋อทายถูก
ใครเบอร์แล้วนะ
กูทายถูกกูทายถูก
รอบหน้ามิลเชคเดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นเมนูมิลเชคแบบไหน
ไม่ใช่แต่มึงสองคนกินถูกต้องป่ะเพราะว่ากูชนะ
ไม่ฟิวกินดิฟิวไอฟิวกับไอ้นั่นกิน
ไม่ ฝึกกันนะกินเหรอกูไม่ติดอะไรเรื่องนั้นนะกูพูดเลย
ไปขอบคุณครับขอบคุณครับที่ลง
ขอบคุณค่ะ
challenge ให้ครับขอบคุณครับพี่
อ่ะสำหรับเทปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยแล้วติดตามต่อเทปหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ มิลเชคแบบ